ลิปซ้อการ์ดจ้า ลิปซ้อการ์ดฉันตกเทรนยัง ได้มาแค่ 6 สีนี้ละ 1 2 3 6 8 9อะหรือว่า 6 ตัวเลยอะหรือว่าเจ๊อยากลองมานานแล้วแหละ แต่แบบ คือลิปมันออกใหม่มาเยอะจริงๆเธอ แล้วฉันก็แบบปาดจนปากเปื่อยเธอเอ้ยมัน มีสิ่งนี้มาให้ด้วยค่ะ ลิปกล่องจุ่มเหรอ ลิปจุ่ม 3 2น่ารักจังเลยอ่ะสีนี้คือ Moon ตัวนี้ แต่จะมีตัว secret ตัวนี้ด้วยนะจ๊ะ ลองทายดูว่าแกะหมด 6 กล่องเนี่ย ฉันจะได้ตัว secret ไหม ตัว applicator เป็นกำมะหยี่จกเนื้อลิปขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะเลย โอเค เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องเป็นกาแล็กซี่ เพราะว่ามันแบบแวววาวเหมือนดวงดาวในกาแล็กซี่เลยเธอ กลิ่นเหมือนขนม pigment สีแน่นมาก กลบปากสีเข้มๆตรงขอบๆตรงเนี้ยมิดเลย ฉ่ำวาวเหมือนดาวในกาแล็กซี่จริงๆ เข้าใจแล้วว่าทำไมมันโซเอาบ่อย ถ้าเกิดไปกินข้าวแล้วแบบเช็ดปากมันจะเป็นยังไง มันก็จะมีลิปติดทิชชู่ออกมาอย่างนี้ มีสีสันเหลืออยู่บ้างเล็กน้อย น่าจะต้องเอาไปเติมด้วยนะแบบนี้ แต่ประทับใจเนื้อจริงๆเธอ แวววาวมาก 02 Venus Kiss เราก็ต้องแวะ ดูก่อนว่าเราจะได้จิวอันไหน ตะกี้ได้จูปิเตอร์ แล้วอันนี้ใสๆคือ Moon ไม่ซ้ำฉันก็โอเคแล้ว ถึงซ้ำฉันก็โอเคอยู่ดีอะ เฮ้ย สีนี้เป็นสีโทนชมพูที่คน warm tone ใช้ได้ สวยมาก สีชมพู warm tone ที่ถูกต้องปากแบบตึงมากอะ03 Stellar ชมพูม่วงอะเธอเนี่ย I love it 06 ก็เริ่มเข้าตา เป็นสีชมพูที่ so sassy มากเลยอะ จุ่มเดียวได้ทั้งปากเลย สีนี้จะมีความโปร่งหน่อยนะทุกคน lip liner ต้องเข้านะสีเนี้ย แต่ถามว่าสวยไหม สวย Supernova Boom สีนี้เป็นอีกสีที่โปร่งๆหน่อย lip liner ต้องเข้าเหมือนกัน อันนี้คือผลประกอบการทั้งหมดจ้า ได้ซ้ำมาอยู่ 2 ตัวนี่แหละเธอ ลิปซ้อการ์ด 6 สี สรุปว่าเจ๊ชอบเนื้อมาก หัว applicator ดี ปิดร่องปากได้ดีมาก แต่ว่าเขาไม่ได้เคลมมาในเรื่องความติดทนก็อย่าลืมพกไปเติมด้วยนะจ๊ะ พิกัดอยู่ในตะกร้าจ้ะ ขอให้ได้ตัว secret นะ